ครับผม วันนี้เรา ก็มาทำบ้านกันนะนี่ช่างหนูครับผม ช่างปองกำลังเปลี่ยน
ไปเนี่ยมา
เปลี่ยนใบนะครับที่ฝาเบื้องนะ
เออนั่นนั่น
เรากำลังจะใส่ตัวห้องน้ำนะห้องน้ำ ตรงนี้หน้าที่ทำเรือถามใช่ครับ กำลังที่ขึ้นเรืออยู่นะสองลำอยู่ทำเรือตรงนี้ ก็หน้าที่เป็นคลีดครับ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่คลีดปั๊บ เขาเรียกปั๊บซิงปั๊บซิงครับปั๊บซิง นี่บรรยากาศวันเย็นๆ ที่สุราษฎร์ธานีครับผมสุราษฎร์ธานี บ้านคลองน้อยครับ วันเย็นๆครับผม ทำบ้านด้วยแล้วก็ทำเรือด้วย ไม้เอามาตั้งไว้เพื่อทำเรือครับ ปั๊บซิงปั๊บซิง